ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 45 จังหวัด คืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ วันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 45 จังหวัด ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม
พายุฤดูร้อนที่
ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา
วัน
บุรีรัมย์ สุรินทร์
เวลา
นครสวรรค์ อุทัยธานี
ฝนตก
ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
พายุฤดูร้อน
ระนอง
ในเวลานี้วันที่ 18 เวลา
พังงา ภูเก็ต กระบี่ และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ตกหนักมาก
โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุด 60% ของพื้นที่ ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนฝนน้อยที่สุด 40% ของพื้นที่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้น จะมีลมกระโชกแรง
พายุฤดูร้อน
ฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง
มีนาคมเวลา 11 นาฬิกา
เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้
ตกหนักมาก
และลมใต้ ที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกมีกำลังแรงขึ้น
ปริมาณน้ำสูง
จากพายุดีเปรสชั่น บริเวณทะเลอันดามันตอนบน กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือ ค่อนด้านตะวันออกเล็กน้อย คาดว่าจะเคลื่อนฝั่ง
พายุฤดูร้อน
บริเวณประเทศเมียนมาในวันพรุ่งนี้ 22 มีนาคม
วันที่
จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้
18 นาฬิกา
ที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ
หนักมากเลยครับพี่น้อง
บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง
ปริมาณน้ำเอ่อ
คลื่นสูงประมาณ 3 เมตร บริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง
ฤดูร้อน
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ที่
จนถึงวันที่ 22 มีนาคม หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ
เวลา 11 นาฬิกา นะครับฝนตก
อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารกันนะครับ
หนักมากเลยครับพี่น้อง
ขอบคุณและสวัสดีครับ